สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano เป็นตระกูล Stella นะครับตัวนี้ค่อนข้าง สึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดตัวนี้เป็นแขนแขนคู่นะเป็นแขนแต่งนะครับเป็นของรุ่นตกปลาหมึกนะครับตรงจุดนี้ลูกปืนเสียหายทั้งหมดสองลูกเลยนะครับลูกปืนสนิมขึ้นนะครับอีกสองลูกพอยังพอใช้งานได้อยู่นะครับเลยเปลี่ยนให้นะครับเป็นลูกปืนเทียบขนาดนะครับไหลลื่นดีแล้วนะครับส่วนตัวลูกปืนมีสนิมขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับเลยเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนตัวเกลียวแขนนะครับใช้งานได้ปกติดีนะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับตัวนี้ดังปกติดีนะครับตัวนี้เป็นลูกเป็น spool อ่าเป็นของตัว ซี สามพัน เอส นะครับเป็น spool ตื้นนะครับ ตัวรหัสแปลกๆนะครับ ส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกสักหลาดนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยในตัวผ้าเบรกก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับ ตัวใส่จระบีสมูทแดกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบเบรก จุดต่อมาลูกปืนในโรลเลอร์นะครับมีทั้งหมดหนึ่งลูกนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยตัวลูกปืนใช้งานได้ปกติดีนะครับไหลลื่นดีนะครับสำหรับสำหรับลูกปืนนะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับระบบสปริงโชว์นะครับชุดใต้กาดนะครับตัวนี้รอกน่าจะทำสีมานะครับตัว body แล้วก็ตัวชุดตัวโรเตอร์นะครับ ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับสำหรับตัวระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับส่วนระบบการตีกลับลูกปืนมันเป็น anti reverse นะครับหยุดได้ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกปืนมี เป็นตะการบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของรอกนะครับรอกน่าจะใช้งานน้ำเค็มมานะเพราะว่าตัว body นะครับมี อ่าตอนนี้รอกทำสีมานะครับตามที่ลูกค้าถามว่า body ของมันหรือเปล่าใช่ใช่นะครับเพราะว่าตัวเพจอ่าน่าจะโดนลบไปนะครับแต่ตัว body ทำสีมานะครับมีตัว body มีสีปูดนะครับแล้วก็มีผุด้วยนะครับสำหรับตัวชุดใต้กาดนะครับ ส่วน ตัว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 ลงมานะครับชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับมีสึกหรอนะครับตัวเฟืองไดสึกหรอค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวหน้าเฟืองเริ่มขาวๆแล้วนะครับส่วนตัวเฟือง pinion นะครับอยู่สภาพก็ตามสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับโดยส่งผลให้เวลาหมุนอาจจะมีขึ้นมือบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของรอกนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้แข็งแรงดีนะครับตัวนี้เป็นของเซตชิมาโน่นะครับ สำหรับใส่เฟืองเกียร์ส่วนลูกปืนอะไรภายในก็เป็นลูกปืนแท้นะครับไหลลื่นดีอยู่นะครับจุดต่อมาระบบการทำงานของตัวเฟืองตัวหนอนเขาไฟตัวเรียงสายนะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงปกติสมบูรณ์ดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นของเซตชิมาโน่นะสำหรับใส่เฟืองเกียร์ทั้งเฟือง pinion เฟืองไดตัวหนอนด้วยนะครับ มีแค่ตัวใต้กาดนะครับมีผุมานะครับตัวรอกน่าจะทำสีลอกมานะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ